สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มาชมพระกริ่งวัดสุทัศน์ ปี 2486 หรือเรียกว่าพระกริ่งเชียงตุง ที่ท่านสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ ท่านได้สร้างเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เนื้อโลหะนะออกเหลืองนะครับ เนื้อโลหะออกเหลือง นะครับ ซึ่ง เป็นพระที่ สมบูรณ์นะครับ พุทธคุณสูงนะครับ ซึ่งพระ สายของวัดสุทัศน์ก็ถือว่าเป็นพระ ที่ มีชื่อเสียงนะครับ อีกวัดหนึ่งนะครับ ก็ชมกันไปนะครับ ผมก็เริ่มทำครั้งแรกนะครับ ด้านหลังครับ ซึ่งเป็นพระที่สมบูรณ์มากองค์นี้ผมชอบมากนะครับ ก็เป็นคลิปแรกที่ผมทำนะครับ ที่อุดกริ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเพิ่งเริ่มนะครับ เริ่มทำก็เลย ยังจัดภาพไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และท่านที่มีความรู้ก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ผมจะเอาไปแก้ไขนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะลงให้ชมใหม่อีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ